สวัสดีจ้าสาวพี่น้อง Youtube ทุกผู้ทุกคนสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าให้พี่น้อง เมื่อนี้บ่ได้ไปเก็บผลไม้ให้พี่น้อง <laughs> บ่มีคนเบิ่งน้องเอลิน่าให้ตามที่สาวแหล่เว้าในคลิปก่อนแหละให้พี่น้องว่าน้องเนยไปโรงเรียนบ่มีคนเบิ่ง ให้ สาวแหล่ก็ต้องถ่ายน้องเนยเลิกโรงเรียนก่อนเมื่อนี้ถอนหญ้าให้พี่น้องบ่มีเวลามาถอนหญ้าจักเทื่อฟ้าวนำแต่ตั้งแต่เงิน ฟ้าวนำตั้งแต่เด่นไปเก็บผลไม้ป่าขาย พุ่น อาอามอยู่ท่พี่น้อง แครอทก็เริ่มขึ้นแล้ว ต้นกำลังใหญ่ เมื่อนี้น้องเอลิน่ารับแล้วสาวแหล่ก็เลยมาถอนหญ้าก่อน หญ้าขึ้นหลายเป็นตะนายท่พี่น้องเอ้ย สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วสาวแหล่บ่ได้มาถอนหญ้าจักเทื่อ หญ้าก็เริ่ม ท่วมสตรอเบอรี่แล้ว เฝ้าถอนออกก่อนให้พี่น้องเพราะว่า ต้นมันสิบ่ใหญ่แล้วก็หมากสตรอเบอรี่นะสาวแหล่ก็เด็ดทิ่ม ซุ่มหน่วยน้อยๆอิหยังน่ะสาวแหล่ก็เด็ดทิ่มแล้ว บ่ได้เก็บขายแล้วเพราะว่าหยังติเพราะว่า สาวแหล่อยากเห็นเพี้ยเพี้ยมันใหญ่ในปีหน้าเนาะ คันเราบ่ถอนหญ้าออกแล้วก็บ่เด็ดหน่วยสตรอเบอรี่ทิ่ม ปีหน้าต้นมันก็สิบ่ใหญ่ ค่าแต่แต่ <laughs> ค่าแต่อันอัน ไปเอาเงินอันที่บ่ได้ลงทุนลงแต่แรง <laughs> กลับมาเบิ่งสตรอเบอรี่อีกเที่ยหนึ่งหญ้าอาอามเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ตายตาย ซุมใหม่ที่สิปลูกนี่บ่ไหวแล้วสาวแหล่ต้องซื้อพลาสติกดำมาคลุมแล้วเด้อพี่น้อง บ่คลุมบ่ไหว เพราะว่าเฮ็ดหลายกว่าเก่าเนาะไทพี่น้องปลูกหลายกว่าเก่ามันก็ต้องคันเราบ่มีเวลาเทิงลูกน้อยแหน่ เทิงปีหน้าเวลาหน้า summer time ผลไม้พวก โมเตะเบอร์รี่ ออกบลูเบอร์รี่ออกราสเบอร์รี่ออกสาวแหล่ก็ต้องไปเก็บมาขายอีก แล้วก็สิบ่มีเวลาถอนหญ้าถอนใน พวกมันฝรั่งกับสตรอเบอรี่สาวแหล่ก็เลยว่าสิ ไปซื้อ ผ้าดำมาคลุมพลาสติกดำมาคลุม บักจกซื้อมาไทพี่น้องอาจสิว่าเอาสาวแหล่บักจกก็ซื้อมาอยู่คือจั่งบ่เอามาเสียมันเสียบ่ได้ไทพี่น้องบักจกฮอดก็บ่คมตู้ๆซะล่ะแถมอีกอย่างหนึ่งหญ้ามันเกิดนำสตรอเบอรี่จั่งซี้มันใช้บักจกบ่ได้เนาะเราต้องใช้มือจกเอาถอนเอา <laughs> จกว่าซั่น <laughs> เว้าลาวคักนี้ <laughs> นี่ไทพี่น้องสาวแหล่เด็ดถิ้มพอสาวแหล่เด็ดถิ้มแล้วต้นสตรอเบอรี่มันก็เริ่มใหญ่แล้วมาเด้อแต่พี่น้องเอ้ยมาถอนหญ้าซอยสาวแหล่หญ้าหลายเป็นตาหน่ายสาวแหล่มีโครงการว่าสาวแหล่เว้ากับมักสีดาไว้เนาะแต่พี่น้องว่าปีหน้านี่สาวแหล่สิเฮ็ดหลายกว่าเก่าแล้วเวลานั่นดูแลอิหยังนี่สาวแหล่สิเอาญาติพี่น้องมาช่วยจักคนหนึ่งก่อนว่าสิเอาน้องชายมา มานำไทพี่น้องเอาน้องชายมาจักสามเดือนให้เขามาช่วยเก็บสตรอเบอรี่เก็บมันฝรั่งเก็บอิหยังน้องชายสิได้มีเงินไปเฮ็ดเรือนเพราะว่าหยังติเพราะว่าน้องชายสาวแหล่น่ะพ่อแม่ตายแต่น้อยเขาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะเพราะว่าเขาจบตั้งแต่ปหกสาวแหล่ก็เหลือโตนน้องชายไทพี่น้องไทพี่น้องอาจสิว่าเอ้าก็ว่าเหลือโตนคือจั่งบ่ส่งเงินไปน้องชายแหน่เงินที่อั่นไปขายผลไม้ได้ส่งไปอยู่ไทพี่น้องแต่ว่าส่งหลายบ่ได้ <laughs> เพราะว่าสาวแหล่สิไปเฮ็ดเรือนให้เขาไทพี่น้องว่าโอ้สาวแหล่มาอยู่ได้แปดเก้าเดือนหนึ่งตั้งสิเฮ็ดบุญให้พ่อกับแม่ตั้งสิบวชให้น้องชายตั้งสิหาเงินเก็บเงินซื้อที่ซื้อทางตั้งสิเฮ็ดเรือนให้น้องชายคือเฮ็ดหลายอย่างแท้เก็บได้หลายอยู่บ่เงินมันบ่หลายดอกไทพี่น้องแต่ว่าก็พอได้เฮ็ดเรือนให้น้องชายพอเขาได้อยู่อยู่เพราะว่าตอนนี้เรือนน้องชายก็มีแต่เสากับมุงหลังคาไว้เนาะเขาก็เฮ็ดงานก่อสร้างเขาก็เมื่อยแล้วเขาก็อยากกลับมาอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่าบ่มีเรือนอยู่สาวแหล่ก็ในเมื่อเรามีแค่น้องชายผู้เดียวเนาะสาวแหล่ก็เหลือโตนเขาสาวแหล่ก็เลยว่าเมียปีใหม่นี่สาวแหล่สาวแหล่มีข่าวดีแท้พี่น้องสาวแหล่คุยกับมักสีดาแล้วใส่ไม้ตายกับเขาเขาเลยว่าปีใหม่นี่คันไฟการบินเปิดเนี่ยคันเมียได้ตั้งแต่สาวแหล่เขาเมียบ่ได้เขาสิช่วยอยู่ว่าซั่นไทพี่น้องเขาสิช่วยเงินเฮ็ดบุญอยู่สาวแหล่ดีใจเป็นตาหน่ายเลย <laughs> เขาซอยเท่าใดก็ซ่างเขาละเนาะไทพี่น้อง ดีแล้วเขาเขาบ่ซอย เงินที่เขาซอยสาวแหล่ก็สิเฮ็ด บุญตามที่ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ดอก บ่ต้องมีอั่นวงดนตอกดนตรีก็ได้ดอกว่าซั้น ว่าแต่เรา เฮ็ดข้าว เฮ็ด ข้าวหม้อแกงหม้อแล้วก็ เฮ็ดสังฆทาน แล้วก็มี พวกผ้าไตรพวกอิหยังที่บวชของบวชให้น้องชายแล้วก็ เฮ็ดผาสาทอิหยังให้พ่อกับแม่ เพิ่นก็ได้รับบุญแล้วเราบ่ต้องเฮ็ดหรูหราคาเฟ่ก็ได้ว่าซั้นเพิ่นว่า สาวแหล่ก็เลยว่าสิเฮ็ดตามที่ เอฟ ซี เพิ่นบอกน่ะให้พี่น้องเพราะว่าเงินเราบ่พอเนาะเราเฮ็ดเกินกำลังเราบ่ได้ แล้วเราสิได้บาปเราสิบ่ได้บุญ แล้วเงินที่สาวแหล่ ขายผลไม้ป่าขายน่ะสาวแหล่ก็เลยสิเฮ็ดเรือนให้น้องชายพอเขาได้อยู่ เพราะว่าเงินเฮ็ดบุญสาวแหล่บ่ได้ห่วงแล้วมักซิดาเพิ่นรับปากแล้ว สาวแหล่ก็สิเฮ็ดเรือนให้น้องชายก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ด แพงเฮ็ดแบบเอ่อว่าอย่างดีดอกไทพี่น้อง เฮ็ดแค่ว่าพอได้อยู่พอมี ฝา แอ้มอั่นข้างเรือน เวลาฝนตกเวลาแดดส่องจั่งซี้ ช่างก็สิบ่ได้จ้างเพราะว่าน้องของสาวแหล่ เขาเฮ็ดเฮ็ดงานก่อสร้างมาแต่น้อยแล้วเขาก็เป็นช่างนำ เขาก็สิเฮ็ดเอาเองก่อเอาเอง สาวแหล่ก็สิซื้อแต่อิฐ ปูน แล้วก็ พวกหน้า ประตูหน้าต่างให้น้อง ห้ามื้อนี่ก็อยู่ได้แล้วเนาะถ้าพี่น้อง <laughs> เฮ็ดให้น้องชายก่อนเพราะว่าเขาอยู่ไทย เขาบ่มีเรือนอยู่ เขาก็ต้องตะลอนหาเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่นำแคมป์ก่อสร้างเอา ส่วนตัวสาวแหล่น่ะบ่ได้อยู่ไทยอยู่นอร์เวย์เราก็ยังมีมีเรือนอยู่อยู่ สาวแหล่ก็เลยว่าที่เรือนของเจ้าของน่ะเดี๋ยวค่อยเก็บเงินซื้อเอา ทีหลัง แต่ว่าเฮ็ดให้น้องก่อนพอน้องได้อยู่ก่อนปีหน้าก็สิเอาเขามาช่วยเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังพอเขาสิได้มีเงินมีคำ เวลาหน้าผลไม้ก็สิได้พาน้องชายไปเก็บ แล้วก็เอาไปขาย น้องชายสาวแหล่น่ะเขาเฮ็ดงานก่อสร้างน่ะ เป็นยี่สิบเกือบยี่สิบปีแล้วไทพี่น้อง ได้มื้อละสี่ร้อย เทิงเฮ็ดงานหนักนำก่อสร้างน่ะ เพราะว่าหยังติเพราะว่าสาวแหล่เคยไปเฮ็ดนำเขาแล้ว หนักอีหลีเทิงแดดเทิงเมื่อยในเวลาผสมปูนแฮ่งเมื่อยคักเด้อพี่น้อง <laughs> เมื่อยก็สู้คือเก่าล่ะว่าเนาะแล้วสาวแหล่ก็บอกกับมักสีดาแล้ว ว่าปีหน้าสิเอาน้องชายมาเดี๋ยวสาวแหล่สิซื้อตั๋วให้น้องเองสาวแหล่บอกกับเขาว่าจั่งซี้ล่ะแต่ขอให้เขาเซ็นแบบการันตีให้แต่ว่าการอยู่การการอยู่น่ะก็อยู่เรือนนำเขาแหละว่าแต่ว่าการกินการอิหยังเนี่ยสาวแหล่สิเป็นคนซื้อเองสาวแหล่ว่าเพราะว่าน้องชายสาวแหล่เขาก็บ่กินยากเนาะซื้อหมูมาโลหนึ่งเฮ็ดตากแดดจั่งซี้แล้วก็ข้าวเหนียวเขาก็กินได้แล้วตำบักหุ่งตำแครอทหมู่นั้นนี่ล่ะไทพี่น้องหัวอกลูกกำพร้าเนาะหัวอกผู้เป็นเอื้อยสิถิ้มน้องมันถิ้มบ่ได้ดอกเพราะว่าน้องเราเนาะไทพี่น้องถึงเจ้าของสิทันได้มีเรือนคือกันก็ช่างถึงทันได้มีที่เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็ช่างแต่อย่างขี้ร้ายน่ะเรามาอยู่ต่างแดนเราก็ยังได้กินดีอยู่ดีกว่าน้องแต่น้องอยู่ไทยเขาบ่มีเรือนอยู่ก็ต้องตะลอนหาเฮ็ดงานก่อสร้างสาวแหล่ก็เลยสิเอาน้องมาจักสามเดือนหน้า summer time ให้มักสีดาการันตีให้ในเมื่อเราเป็นเอื้อยเนาะเห็นน้องลำบากเราก็เหลือโตนอันใดที่เราช่วยได้เราก็ช่วยคันเขาบ่พึ่งเอื้อยจักเขาสิไปพึ่งไสไผเนาะไทพี่น้องเนาะพ่อแม่ก็บ่มีให้พึ่งเดะในเมื่อสาวแหล่มีโอกาสได้มาอยู่ต่างแดนจั่งซี้แล้วแล้วเราก็ได้มาอยู่หม้องที่เศรษฐกิจเงินดีแล้วเราก็มีโอกาสได้เฮ็ดสวนมันสวนฝรั่งเราก็ต้องดึงน้องมานำเพื่อเขาสิได้มีเรือนมีซานมีเงินเก็บ ผู้เป็นเอื้อยก็ต้องเฮ็ดได้ทุกอย่าง ให้น้องพึ่งได้ เฮ็ดหน้าที่แทนพ่อกับแม่ เพราะว่าตอนแม่ตายน่ะน้องของสาวแหล่เขาหัวแต่ สิบห้าย่างสิบหกปี เขาก็ต้องออกจากโรงเรียน ซึ่งเรียนอยู่มหนึ่งออกจากโรงเรียน เพราะว่าหยังติเพราะว่าบ่มีเงินไทพี่น้อง ออกจากโรงเรียนหาเฮ็ดงานก่อสร้าง เป็นกรรมกรตั้งแต่น้อยๆกับสาวแหล่ ซึ่งก็มียายเพิ่นดูแลอยู่ละว่าไทพี่น้อง ที่จริงเพิ่นเป็นป้าละสาวแหล่หั้นเอิ้นเพิ่นยายเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงแม่สาวแหล่มาแล้วก็มาเลี้ยงสาวแหล่ต่ออีก สาวแหล่ก็เอิ้นเพิ่นว่ายาย เราก็สิไปพึ่งพาอาศัยตั้งแต่เพิ่นก็บ่ได้เนาะเพิ่นก็อายุหลายแล้วแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกเพิ่นก็ยินดีต้อนรับสาวแหล่กับน้องตลอดเวลาแหละแต่ว่าเราหั้นใหญ่แล้วเราก็บ่อยากสร้างภาระให้เพิ่นอีก เราพอสิหาเงินด้วยลำแข้งเจ้าของได้เราก็เฮ็ดสิได้แบ่งเบาภาระเพิ่นนำสาวแหล่ก็บอกน้องชายตลอดเขาก็เลยออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อสร้าง หาเงินก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์สาวแหล่ในเด้อจ้าเพื่อสาวแหล่จะได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไปสาวแหล่สิฟ้าวถอนหญ้ากันให้พี่น้องอาอามเว้าขึ้นมาแล้วก็คิดฮอดน้องชายเนาะท่าพี่น้อง <laughs> เจ้าของได้กินดีอยู่ดีก็อยากให้น้องได้กินดีอยู่ดีคือกัน <laughs> พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าสวัสดีจ้า